ทิติมาเช้าค่ะ พาเพื่อนๆไปชมงานรักล็อกเลิฟรักล้นสะพานค่ะ รอบที่ทิติมาเช้ามานี่คือรอบที่สองที่เขาเปิดให้เข้าชมวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นะคะ เวลา สี่โมงเย็นถึง สี่ทุ่ม เป็นครั้งแรกที่เขาเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไปได้สัมผัสความยิ่งใหญ่และความสง่างามของสะพานคู่ขนานสะพานพระรามเก้าที่ถือว่าเป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาคู่แรกของประเทศไทยที่โดดเด่นด้วยเทคโนโลยีการก่อสร้างสะพานขั้นสูง และเป็นสะพานข้ามแม่น้ำที่กว้างที่สุดในประเทศไทย รองรับการจราจรถึง แปด ช่องทางการจราจร โดยรอบแรกที่เขาเปิดให้ขึ้นไปชมนี่ก็คือวันที่ สิบสี่ถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ช่วงเวลาวันวาเลนไทน์ช่วงนั้นก็จะเน้นไปเรื่องของการจดทะเบียนสำหรับคู่รักที่จะ ทำการจดทะเบียนก็ขึ้นมาจดทะเบียนกันบนนี้ แต่ว่าเนื่องจากว่าประชาชนให้การตอบรับกับกระแสของงานนี้อย่างล้นหลาม การทางพิเศษจึงได้จัดให้เปิดประชาชนเข้าชมได้อีกรอบหนึ่งนะคะ รอบที่สองทิติมาก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยวชมบรรยากาศยามเย็นแบบนี้เลยค่ะ ในงานเขาก็มีกิจกรรมมากมายเลยนะคะ ที่เห็นอยู่ก็กิจกรรม street show สร้างรอยยิ้มความสนุกสนานไปกับแก๊งตัวตลกโบโซ แล้วก็มีร้านค้าอาหารเมนูเด็ดๆชื่อดังอะค่ะขนกันมาบริการขายบนสะพานให้นักท่องเที่ยวอิ่มท้องและอิ่มเอมใจ กิจกรรมลานดนตรีสดจากศิลปินและวงดนตรีที่คอยมาสร้างบรรยากาศและความสุขให้ในงาน และที่สำคัญที่ทิติมาชอบคือได้ขึ้นไปถ่ายภาพ สามร้อยหกสิบ องศาบนสะพานคู่ขนานกับวิวน้ำเจ้าพระยาที่สวยงามได้อย่างอิสระมากๆเลยค่ะ เนี่ยบรรยากาศที่ทิติมาเก็บมาฝากเพื่อนๆ ประชาชนที่มาให้การชมในงานในรอบสองนี้ก็มาอย่างล้นหลามจริงๆค่ะ ทุกคนก็พร้อมที่จะมาชื่นชมความสวยความงามบนสะพานคู่ขนานพระรามเก้าแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่คอยติดตามรับชมและส่งกำลังใจให้ทิติมาชาวมาโดยดีตลอดนะคะ ฝากช่องเล็กๆของทิติมาชาวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอไปดื่มด่ำบรรยากาศบนสะพานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ